หากด K มานะครับ มันจะมีหน้าต่าง skill ขึ้นมาแบบนี้นะครับ skill ก็จะมี3ส่วนหลักๆนะครับ โอ้ยสะอึกเลยแป๊บนึง <coughs> กินข้าวเสร็จครับลมมันตี <coughs> ต้องขอโทษนะครับ สามส่วนหลักๆนะครับ หลักอันแรกเลยก็คือ วิชาปานนะครับผมวิชาปานคืออะไร วิชาปานเนี่ยมันจะเป็นเหมือน ตัวแทนของเลเวลนะ ก็ไม่เชิงตัวแทนของเลเวลนะคือเกมนี้อ่ะเนื่องจากมันไม่มีระบบเลเวลไงครับ มันก็เลยมีไอ้ตัวเนี้ยเข้ามาแทนนะ เวลามันอัพปุ๊บมันก็จะบวก status นะครับผมอย่างผมนี่ปานสำนักของหมวดตึกบัณฑิต ก็เลเวล16นะฮะซึ่งกากมาก <laughs> แต่ว่าไอ้ skill ปานนะครับมันต้องใช้เลยนะครับ มันต้องกดใช้ด้วยนะครับถ้าเราไม่กดใช้เราก็จะกากกว่าเดิมฮะมันก็จะไม่บวกอะไรเลยให้เราเลยนะครับ ก็วิชาปานนี่นอกจากจะมีในสำนักแล้วเรายัง ไปหาวิชานอกสำนักมาฝึกได้อีกนะครับ หาจาก dungeon นะครับผมวิชาอื่นวิชาปานอื่น แล้วต่อมานะเป็นวิชาตัวเบา วิชาตัวเบามีไว้ทำไม ก็มีไว้ใช้วิชาตัวเบาฮะ เนาะวิชาตัวเบาก็ต้องใช้วิชาตัวเบาดิ <laughs> มันก็จะเอาไว้ปีนหลังคา กระโดดขึ้นบันไดไต่หน้าผาเดินบนน้ำนะฮะมีทั้งหมดด้วยกัน11แบบนะฮะ มีเดินเร็วสไลด์ข้ามกระโดดข้ามเมฆอะไรพวกนี้เหยียบอากาศนะก็ว่าไป ครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด11แบบ รู้สึกว่าตอนเริ่มต้นฮะมันจะให้มาแบบหนึ่งนะครับวิชาตัวเบา ซึ่งเป็นแบบกากๆเลยแบบนี้นะครับแต่ผมจะทำให้ดู โดด อ้าวชึบชึบนี่นะฮะ เป็นวิชาตัวเบาขั้นแรกนะครับที่เราได้มา ส่วนที่เหลือนะครับไปหาเองฮะ หาจาก dungeon นะครับ แล้วแต่ dungeon นะผมจำไม่ได้ว่าดันไหนมัน drop อะไรบ้างนะ แต่รู้ว่ามัน drop แต่ dungeon วิชาตัวเบาครับ หรือไม่ถ้ามีตังค์นะพ่อเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันนะ ก็เอาตังค์ไปซื้อ วิชาจากคนที่ตั้งร้านขายนะมาใส่ได้นะครับ เราก็จะมีวิชาตัวเบาซึ่งไอ้วิชาตัวเบาเนี่ยมันจะไม่มีเลเวลนะครับฝึกแล้วฝึกเลย ก็ไม่มีเลเวลหรืออะไรนะครับ ฝึกปุ๊บตันปั๊บเลยก็คือเลเวล1นั่นเอง โอเคนะครับต่อมา เป็นวิชาต่อสู้นะครับผม วิชาต่อสู้ของเกมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะพลิกแพลงได้เยอะเลยนะครับ พลิกแพลงได้108กระบวนท่าเยอะมาก เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย คือวิชาในสำนักอะ สำหรับวิชาขั้นต้นนะครับมันจะให้มา3วิชาด้วยกันนั่นก็คือของผมเนี่ยของมันตึงบัณฑิตนะ มันจะมีวิชาเพลงเตะท่องสำราญ ถูกแล้วเพลงเตะห้องสำราญแล้วก็วิชากระบี่ ดอกไม้โปรยปลายครับแล้วก็วิชากระบี่เทียนเหยา นี่เป็นวิชาพื้นฐานของสำนักหมู่ตึกบัณฑิตนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็สามารถหาวิชาของสำนักอื่นมาใส่ได้ด้วยนะครับ วิชาอื่นของสำนักอื่นหรือนอกสำนักเนี่ยมันก็หาจาก dungeon ทั่วไปนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ มีอีเวนต์ประจำวันนะไปขโมยคัมภีร์ของสำนักอื่นมานะครับ เนื่องจากเนี่ยวิชาเนี่ยมันเรียนได้อิสระเรียนได้แบบ เยอะแยะอะฮะ มันจึงทำให้ผมเนี่ยพลิกแพลง step ได้แบบ108อะ มันทำให้เกมนี้สนุกมากขึ้นนะเป็นจุดเด่นของเกมนี้เช่นกันนะอย่าง เห็นบูตึงเนี่ยเฮ้ยแม่งบูตึง อ้าวเวนเสือกใช้ skill ของขอทานของยาจกมาซะงั้น อ้าวตายเลยเนี่ยมันดูไม่หมดนะฮะ มัน ค่อนข้างที่จะแบบ พลิกแพลงได้เยอะ แบบอย่างผมเนี่ย มัน skill แรงมากเลยนะครับแต่ว่า วิชาสำหรับมันแรงนะแต่ว่ามันไม่มีวิชาหยุดเลยอ่ะผมก็อาจจะไปหาวิชาของสำนักอื่นที่มันมีวิชาหยุด หรือวิชาที่ดึงเข้าหาตัวผมทำให้เดินช้าอะไรก็ว่าไปนะครับมาเอามาใช้ทำให้มันเข้ากับ วิชาของสำนักผมนะ ทำนองนั้นนะครับ เดี๋ยวอธิบายก่อน วิชาของเกมเนี่ยไม่ใช่ว่าหนึ่งวิชาก็คือหนึ่งวิชานะ หนึ่งวิชาคือหนึ่งวิชายังไงไม่อธิบายงงว่ะ คือเกมอื่นอะอย่างแล้วก็ล็อกอะไรกันยกตัวอย่าง ใช้จูปิเตอร์เงี้ยมันก็มีแค่หนึ่ง skill ใช่ไหมจูปิเตอร์ แต่ skill หรือวิชาของเกมเนี่ยหนึ่งวิชานะครับจะมีเป็นกระบวนท่าอย่างวิชากระบี่ดอกไม้โปรยปรายก็มีทั้งหมด8กระบวนท่าใช่ไหมวะ2 4 6 8 8กระบวนท่านะ ก็จะมี8กระบวนท่า ถ้าใครงงก็ ดูหนังจีนนะฮะหนังจีนจะมีแบบกระบวนท่าที่หนึ่งของทัพตีสุนัขยกขา สุนัขท่าหมาสุนัขยกล้อสุนัขลอดถ้ำสุนัขกินหมี่อะไรก็ว่าไปนะฮะ วิชากระบวนท่าที่หนึ่งของกระบี่ดอกไม้ปลายๆก็น้ำตาวีรบุรุษโอ้โหฟอนต์แม่งไม่ work แล้วว่ะ เอาฟอนต์ไทยมาลงเซิร์ฟเวอร์ NA เนี่ย ดูยากนิดนึงนะ ชายกระบี่เทียนเหยาหนึ่งใจกลางน้ำกระบวนท่าที่สองหนึ่งเส้นขอบฟ้าอะไรทำนองนี้นะฮะ งงไหมครับ ถ้างงก็ ไปดูหนังจีนนะน่าจะเข้าใจนะ โอเค ก็สรุปนะครับหนึ่งวิชามีหลายกระบวนท่า นั่นเองสรุปง่ายๆน่าจะเข้าใจนะ อะไรต่อวะ และการใช้วิชาข้ามวิชานะครับ มันจะมี cooldown 5 วินะ ใช้วิชาข้ามวิชาคืออะไรยังไงก็คือ ใช้วิชากระบี่โปรยปลาย แล้วไปใช้วิชาอื่นกระบี่อะไรก็แล้วแต่จะเพนเตะอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมี cooldown 5 วิผมลองใช้ให้ดูนะ แถวล่างนะครับจะเป็นวิชากระบี่ดอกไม้โปรยปลายนะ แถวบนจะเป็นเพลงเตะท้องสำราญ ปุ๊บผมใช้กระบี่ชึ้ง นี่นะครับกระบวนท่าทั้งหมดของ เพลงเตะท้องสำราญเนี่ยมัน delay หมดเลย อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็น skill skill พื้นฐานนะฆ่าตัวตายกับ skill ปาร์ตี้นะ นี่ฮะไอเจ็ดอันนี้ delay หมดเลยผมลองให้ดูหน่อยฮะนี่ นะ cooldown 5 วิ มันทำให้การใช้วิชาฆ่าสำนักเนี่ยเราต้องดูดีๆเช่นกันครับเพราะว่าไม่งั้นเราอาจจะโดนฆ่าตายได้นะครับ ด้วยจากมันมี cooldown 5 วิทำให้เราใช้ skill ได้ไม่ต่อเนื่องนั่นเอง ปุ๊บผมลองใช้เพลงเตะดูนะ เห็นไหมฮะ skill ดาบของผมก็นี่ cooldown 5 วิ นี่ก็คือการใช้วิชาข้ามวิชาแล้วจะมี cooldown ซึ่งถ้าเราจะเอาวิชาอื่นมาใช้เนี่ย เราก็ต้องดูดีๆนะฮะ ว่าวิชาไหนเนี่ยมันเหมาะอะไรยังไงนะฮะ แล้วก็หาช่องทางการใช้ให้ดีนะครับ จังหวะการใช้เพราะว่าเกมนี้เราพลาดแค่เสี้ยววิเราก็อาจจะตายได้นะฮะ อย่าง5 วิเนี่ยนานไหมสำหรับเกมนี้แม่งโคตรนานเลยฮะเพราะว่าถ้าใช้วิชาในกระบี่ถ้าใช้ในวิชาเดียวเนี่ย ใน5 วิแม่งซัดมา1 2โอ้3 skill อ่ะโดนไป3 skill แล้วถ้าเราพลาดไปแค่5 วิอ่ะโดนไป 3-4 skill แล้วอ่ะ เราจะใช้ยังไงก็ค่อนข้าง ต้องเช็คอยู่นะฮะไอ้เหี้ยแม่งรำคาญไอ้พวกขายเอ็มว่ะ เต็มช่องแชทไปหมดเลยเนี่ย มันมีหลายเจ้าเลยนะ ก็เห็นฮะมันแม่งไม่ได้มีแต่เซิร์ฟไทยจริงๆนะที่มีไอ้พวกประกาศขายงานเอ็มอย่างเงี้ย เซิร์ฟนอกนะไม่ว่าจะไทยจีนฝรั่งเกาหลี มึงเห็นมาหมดแล้วฮะแม่งมีหมดแล้วฮะเนี่ย ทั้ง bot ทั้งโปรเกมไหนมี bot เกมไหนมีคนก็มี bot มี bot มีโปรมีคนนะ เริ่มเข้าใจในสัจธรรมของเกมออนไลน์แล้วครับ เกมไหนที่ไม่มี bot ไม่มีโปรฮะมีอยู่เกมเดียวฮะ เกมที่มันไม่มีคนเล่นนะฮะและไม่มี bot ไม่มีโปรของจริงนะแบนเท่าไหร่มันก็มาอีกยิ่งแบนยิ่งมายิ่งแบนยิ่งมาแม่งยังตีแมงสาบเลย โอ้โหตีให้หมดสักทีพวกนี้ เหนื่อยไทยแจน GM จริงๆฮะ ก็เซิร์ฟไทยก็ ลำบากเซิร์ฟนอกก็ลำบากเหมือนกันฮะไอเรื่อง bot เนี่ย เข้าใจ ตอนแรกผมก็บ่นนะบ่นค่ายเกม ผมก็เล่นเกมไปมาเล่นเยอะเข้าจะเข้าแม่งเริ่มเข้าใจแล้วอ่ะ คนกันมีอยู่ไม่กี่คน แม่งคนทำมีเป็นแสน บ่นแล้วเนี่ย โอเคนะ นี่ครับมันจะเป็นกล่องไม้ ที่หาได้ตามทั่วเมืองฮะมันก็จะมี drop ๆมันหล่นอยู่ ถ้าเราไปกดนะครับบางทีเราอาจจะได้คัมภีร์ทำอาหารหรือคัมภีร์พวก craft ของอะไรมานะครับ ผมตะกี้เปิดไปได้เหรียญเจ็ตลีมา เอาไปแลกเป็นของขวัญอะไรได้ก็ไม่รู้ไม่เคยได้ของดีเลย กล่องเวนเนี่ย ก็ได้อะไรวะได้เสื้อของมือกระกากมานะ เอาไว้ให้เด็กสำหรับเริ่มเล่นใส่ ซึ่งผมว่า โยนร้านหมดแหละแต่อันนี้ยังไม่โยนนะ <laughs> เก็บไว้เป็นที่ระลึก ลืมอะไรวะเนี่ยลืมอะไรเปล่าวะเนี่ย ลืมเรื่องการอัพ skill นะการอัพ skill ของเกมนี้นะครับมันก็จะไม่เหมือนเกมอื่นเช่นกันนะครับผมจะอัพให้ดูนะ วิธีการอัพเลยกด K ครับ แล้วเราก็เลือก skill ที่เราจะอัพนะครับผม ผมเลือกเป็นวิชาปานนะ ผมก็กดตรงนี้นะครับ คอช่วย นี่นะครับผมก็กดอันแรก แค่นี้นะครับ แค่นี้การกดอันแรกนะครับมันจะเป็นการอัพแบบ ทั่วไปนะคือทุกๆ100วิเนี่ย EXP ของ เรียกว่าอะไรดีวะ แต้มแล้วกันเนาะแต้มของ skill เนี่ยผมจะเด้งขึ้นมาทุก100วินะครับ มันก็จะค่อยอัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมี เวลาบอกอยู่นะว่าใช้เวลานะเท่าไหร่ถึงจะอัพนะของผมก็8ชั่วโมง15นาทีเอ้ย51นาทีนะกว่าจะไม่จะอัพ โอ้โหแม่งโคตรนานเลย <laughs> ก็ เราเร่งมันได้นะครับ เราเร่งให้มันอัพไปไวได้ในการกดอันที่2อันที่3ครับอันที่1เอ้ยอันที่2เลยเนี่ย กดอะไรปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นการใช้เงินซื้อเนี่ยแต่ผมใช้หมดแล้วนะฮะมันเกิน limit แล้ว ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ปิดไป <laughs> ผมคนจนนะต้องเข้าใจหน่อย อันที่3นะครับนี่จะเป็นการรำมวยนะครับ ยิ่งรำเยอะเราก็จะได้ EXP เยอะ กลับมาเช่นกันนะครับผมรับสูงสุดได้10คนนะ ก็หลักการรำก็คล้ายๆออดิชั่นนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะลองรำคนเดียวให้ดูก่อนนะ โอเค ปุ๊บ เนี่ยนี่แล้วกันปุ๊บ มันก็จะเป็นตั้งอย่างนี้นะครับนี่คือจุดของ คนที่ จะมารำกับผมนะนี่จะยืนอยู่เรียงตามนี้เลยแต่ผมไม่มีใครแล้วไง ผมก็รำคนเดียวไปเลยกดสตาร์ท การรำก็จะคล้ายเกมเต้นนะครับ นี่ก็กด K ไป ง่ายมากครับ <laughs> ไม่ยากนะ ก็ไม่มี finish ไม่มี get ไม่มีอะไรนะมีแต่ smooth <laughs> โอเคเอาหลุดหน้าจอแล้วเฮ้ยกลับมา ก็มันจะให้ค่อยเพิ่มระดับความยากขึ้นไปนะ โอเค ไม่สองก็สองตัวแล้ว ก็อะไรทำนองนี้นะครับผม นี่ก็เป็นการอัพ skill นะครับ แล้วก็การทำให้ skill เราอัพไวมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ผมกดเปิดอัพ skill ไว้ก่อนนะครับ กดท่าแรกแล้วเราจะไปทำอะไรก็ได้นะฮะ ไม่ว่าจะไป ยืนชิวๆยืนชิวๆกินข้าวเหนียว ไปเสี่ยวที่ผับอะไรก็ได้นะ skill เราก็จะเด้งอยู่ตลอดเวลานะ โอเคนะครับผม เดี๋ยว พูดแล้วว่าลืมว่ะ ชอบลืมจริงๆเลย ยังไม่แก่เลยผมลืมแล้ว เนื่องด้วย skill มันเป็นการอัพแบบนี้นะครับ มันทำให้เรา ได้รับอิสระครับ อิสระมากๆเลย คืออย่างเกมอื่นนะ คุณมาถึงทำอะไรอะวันๆก็ตีมอนเป็นวันใช่ไหม ตีมอนทำ quest ลงดัน นี่คือกิจวัตรประจำวันของเกมเก็บเลเวลเกมอื่นนะครับ ซึ่งเกมนี้มันไม่ใช่เลยนะครับ เนื่องจากมันไม่มีเลเวลและ skill เนี่ยมันอัพอย่างที่ผมบอกเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็อัพได้เนี่ย เราสามารถเอาเวลาที่มันว่างๆเนี่ยทำ อะไรไปทำอาหาร craft ของ ตีของคือถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะแล้วคุณไม่ชอบการต่อสู้อ่ะคุณไม่ชอบ PK อ่ะคุณไป craft ของอะไรได้เลยนะ ไปเป็นช่างตีดาบอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เลยก็ได้นะ <laughs> ก็โหดอยู่นะครับ เหมือน Harvest Moon อ่ะถ้าคุณไม่ PK ไม่อะไรก็เหมือน Harvest Moon อ่ะทำของขายรวยอย่างเดียวนะ